สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ถาดเครื่องมือนะครับ ยี่ห้อ Bosch รุ่น แอล เอส ที อาร์ เอ วาย เก้าสิบสอง นะครับ เป็นถาดเครื่องมือ Bosch นะครับ เป็นรุ่นอย่างหนานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะวัดขนาด กว้างคูณยาวให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวนะครับอยู่ที่ สามสิบหก มิลนะครับ ไอ้สามสิบหก เซนนะครับ สามสิบหก เซน ส่วนตรงนี้นะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซนนะครับ โอเค แล้วดูความลึก อยู่ที่ประมาณ สิบ เซนนะครับ ความลึกนะครับ โอเค เดี๋ยวหมุนถาดให้ดูหน่อยโอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ